สวัสดีค่ะทุกคนพบกันอีกแล้วนะคะ ที่เก่าเวลาเดิมเนาะ มุม หน้าบ้านข้างบ้านเพื่อนก็ว่ากันไปนะคะ ทุกคนเนื่องจากวันนี้เราจะมาทำ คั่วหน่อไม้ดอง สูตรคนเหนือของเราอีกแล้วนะเจ้า เนื่องจากว่าเราทำในบ้านไม่ได้นะทุกคนกลิ่นมันเหม็นมากเนาะ ก็เลย มาทำอยู่หน้าบ้านอีกแล้วนะคะ ทุกคน นะคะคั่วหน่อไม้ดองนะคะสูตรคนเหนือนะคะ
ของเรา
เดี๋ยวเราจะนำหน่อไม้ดองของเราเนี่ย ไปต้มก่อนนะคะ เอาล่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็จะนำหน่อไม้ดองมาต้มเนาะ หาที่มุมดีๆนะคะ ทุกคนตอนนี้นะ ปิดฝาเราต้มนะคะ เนื่องจากตอนนี้นะคะ ทุกคนที่ญี่ปุ่นเนี่ยอากาศมันจะเข้าหน้าหนาวแล้วนะคะ เราตั้งข้างบนไม่ได้ค่ะลมแรงมากค่ะเราก็เลยหามุมข้างล่าง นะคะตั้งหม้อข้างล่างนี่เลยนะคะทุกคนเนื่องจากกลิ่นมันแรงมากนะคะหน่อไม้ดองนะคะมันติดบ้านติดช่องนะคะทุกคนทำข้างในไม่ได้นะคะแล้วก็ มาหาทำกันข้างนอกบ้านนี่แหละค่ะทุกคนนะคะวันนี้แดดดีนะคะดูบรรยากาศข้างนอกก่อนนะคะทุกคนวันนี้แดดดีนะคะ แดดดีเมื่อวาน2 วันก่อนนี่ฝนตกแรงมากนะคะทุกคน ฝนตกมากเลยแหละ นะคะ เอาละค่ะตอนนี้นะคะเราต้มหน่อไม้ดองก่อนเนาะเดี๋ยวเราจะมาคั่วหน่อไม้ดองสูตรคนเหนือให้ทุกคนดูเนาะว่า จะน่ากินขนาดไหนนะคะ
ค่ะทุกคนมาดูหน่อไม้ดองของเรานะคะตอนนี้เราต้มแล้วก็เดือดบุดๆนะคะทุกคนเราก็ต้องใช้เวลาต้มนานหน่อยนะคะเดี๋ยวมาดูขั้นต่อไปนะคะว่าเราจะ เอามา เคี่ยนนะคะให้มันเป็นเส้นเล็กๆนะคะหรือเราก็ จะไปหั่นให้มันเป็นชิ้นเล็กๆนะคะแล้วเราก็จะเอามา ผัดหรือมาคั่วให้ทุกคนดูอีกรอบหนึ่งเนาะ
ค่ะทุกคน หลังจากเราต้มหน่อไม้ดองเสร็จแล้วเราก็เอามา ใส่ตะแคงเทน้ำออกน้ำร้อนใส่ตะแคงแล้วใส่ ตะแคงไว้ก่อนนะคะเดี๋ยวให้มันเย็นแล้วเดี๋ยวเราก็ จะมาเคี่ยนให้มัน เป็นเส้นเล็กๆนะคะทุกคน
เอาละค่ะทุกคนตอนนี้นะเรากำลังจะโขลกน้ำพริกนะเพื่อจะไปคั่วหน่อไม้ดองนะคะก็จะมี พริกกระเทียมกะปินะคะทุกคน เดี๋ยวเครื่องปรุงรส เราจะใส่ทีหลังให้ทุกคนดูอีกรอบหนึ่งเนาะ เดี๋ยวเราจะโขลกน้ำพริกเพื่อที่จะเอาไปคั่วกับหมูสับนะคะเอาไปผัดกับหมูสับก่อนแล้วก็ตามด้วยหน่อไม้ดองของเรานะคะ
เอาละค่ะทุกคนตอนนี้เราก็นำพริกแกงของเรานะคะมาผัดกับน้ำมันให้มันหอมๆก่อนนะทุกคน นะ แล้วเดี๋ยวเราจะตามด้วย หมูสับนะคะทุกคน ผัดก่อนตรงเนี้ยผัดก่อน ผัดให้มันหอมๆ แค่นี้ก็หอมแล้วเนาะ เอาละเอาหมูสับใส่เลย ใส่หมดเลย คราวนี้เราก็ผัดโคลงโคเลงโคลงโคเลงของเรานะคะทุกคน เพื่อให้หมูสับมันสุกได้ที่เนาะ พร้อมกับน้ำพริกแกงนะคะ ผัดให้หอมๆเลยนะคะทุกคน เอาละค่ะเดี๋ยวเราผัดให้พริกแกงกับหมูของเราให้สุกแล้วเดี๋ยวเราจะ มาผัดพร้อมหน่อไม้ดองให้ทุกคนดูอีกรอบหนึ่งเนาะ ค่ะทุกคนตอนนี้เราก็เป็นขั้นตอนอีกต่อไปเนาะเราใส่หน่อไม้ดองลงไปเลย นะคะทุกคน นะหน่อไม้ดองเราก็ต้มสุกแล้วเนาะ ต่อไปเราก็ผัดรวมกับหมูสับกับน้ำพริกแกงของเรานะคะทุกคน นะ เราทำในบ้านไม่ได้นะคะอย่างที่บอกตั้งแต่ต้นคลิปนะคะมันเหม็นนะคะทุกคน แล้วก็ผัดไปเรื่อยๆนะคะทุกคนวันนี้เราไม่มีต้นหอมผักชีโรยหน้านะคะเราก็ไม่ต้องใส่นะคะ เอาแบบวิธีง่ายๆนะคะทุกคน เนาะ ผัดโคเลงโคเลงเลย เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะคะเราจะใส่ซีอิ๊วขาวกับผงนัวเท่านั้นแหละค่ะทุกคน เป็นที่เรียบร้อยนะคะ กับข้าวเหนือก็วิธีง่ายๆคั่วหน่อไม้ดองนะคะทุกคนคั่วหน่อไม้ดอง ตอนนี้ เราก็สอนเพื่อนนะคะเพราะเพื่อนไม่ใช่คนเหนือนะคะทุกคน ก็สอนให้เขาทำเผื่อเขา ติดใจแล้วเขาจะไปทำกินเองนะคะ เอาละค่ะเอาซีอิ๊วขาวมาใส่เลยใส่ซีอิ๊วขาวเป็นขั้นตอนต่อไปนะคะอีกหน่อยหนึ่งค่ะ
ตอนนี้เรา
พอละเดี๋ยวเค็ม แล้วก็ใส่ผงนัวนะคะตามด้วยผงนัวแล้วเราก็จะผัดอีกสักพักหนึ่งนะคะให้เครื่องปรุงรสเราเข้าเนื้อก่อนนะคะ ใส่ผงนัวลงไปเล็กน้อย โอเค นะคะทุกคน
แล้วก็ผัดอีกรอบหนึ่งนะคะ ทุกคน เราไม่มีผักชีต้นหอมโรยหน้าไม่เป็นไรนะวันนี้เราไม่ได้ซื้อมาเนาะ ตรงนี้ที่มันก็จะแคบๆนะลมแรงมากค่ะทุกคนตอนนี้นะกระทะหรือเตาแก๊สเรายกขึ้นข้างบนไม่ได้นะคะแล้วก็ผัดกันอยู่ข้างล่างนี่แหละนะคะ ทุกคน เอาละค่ะทุกคน เอาเดี๋ยวเราจะตักเสิร์ฟใส่จานให้ทุกคนดูเนาะน่ากินมากค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะผัดไปอีกสักพักหนึ่งนะคะ ทุกคนเพื่อว่าให้เครื่องปรุงรสหรือพริกแกงเนี่ยเข้าเนื้อดีๆนะคะ ทุกคน
ค่ะทุกคนมาดูคั่วหน่อไม้ดองหรือผัดหน่อไม้ดองกะปิ น้ำพริกแกงกะปิของเรานะคะ สูตรคนเหนือนะคะ อร่อยค่ะทุกคน เอาละค่ะ เดี๋ยวเราจะ ไปใส่ ถาดให้ทุกคนดูนะคะ มีผักแก้มอะไรมั่งนะคะ
นี่ค่ะทุกคนมาดูผักแก้ม คั่วหน่อไม้ดอง สูตรคนเหนือของเรานะคะ ทุกคนก็จะมีผักกาดหงอกพุกแล้วก็มะเขือ ผักหลายอย่างเลยนะคะ ผักแก้มของเรานะคะ นี่ค่ะ คั่วหน่อไม้ดอง สูตรคนเหนือนะคะ ทุกคนอร่อยมากค่ะ ทุกคนคั่วหน่อไม้ดอง หรือว่ายำหน่อไม้ดองสูตรคนเหนือนะคะ น้ำพริกแกงของคนเหนือก็มีกะปิ แล้วก็มีพริกขี้หนู แล้วก็มีกระเทียมเท่านั้นเองแล้วก็เอาไปผัดกับน้ำมันเนาะ ค่ะทุกคนคลิปนี้ก็เป็นคลิปวิดีโอ ทำคั่วหน่อไม้ดองสูตรคนเหนือ
นะคะทุกคน
คลิปนี้เราก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามให้เราหน่อยนะคะ บ๊ายบายค่ะทุกคน